สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง MARK KI Channel วันนี้นะคะเราก็จะมารวม เครื่องสำอางที่เรามีว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันกี่บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันแรกเลยจ้า อันแรกนะจ๊ะของ Masking Go นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า อันที่สองนะคะของ Fashion Color Mix Up Kiss ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะตัวนี้ค่ะ นี่เนาะสองอันนี้นะคะของ It Boy นะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะ อันนี้นะคะของ L Lock นะคะห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนมัคคาร่าตัวนี้นะคะเป็นของ หก สอง หก นะคะ สี่สิบเก้า บาทจ้า แป้งนะคะนี่ของ Love Tea นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า ส่วนตัวนี้ของ Lip Rose นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้า ตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะ Baby Base หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจ้า ตัวนี้นะคะ Make It นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า อันนี้เป็นของนี่นะคะ L Lock เนาะหนึ่งร้อยบาทจ้า อันนี้ลิปมันนะคะของแบรนด์ซากุระนะคะเจ็ดสิบ บาทจ้า อันนี้เป็นลิปของแบรนด์ Flower นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทจ้า อันนี้นะคะดีดีเกตนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า อันนี้นะคะนานาเวสคอนเวิร์ตนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้า ส่วนตัวนี้นะคะจำไม่ได้แม่เราซื้อมาให้นะคะ ตั้งแต่ป หก เทอมแรกเลยนะจ้า จ้า คลิปของเราทั้งหมดทั้งมวลของเรานะคะ รวมเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะสองร้อยเอ้ยไม่ใช่สองพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทจ้า นี่นะคะ ดูบิลได้เลยจ้า นี่จ้า นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง MARK KI Channel ด้วยนะคะ วันนี้ MARK KI Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ